วันนี้นะครับจะพามาดู รถ ที่อู่สุนทรการช่างนะครับ หรือว่าช่างสุนทรนะครับ เป็นรถประกอบนอกนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ คันนี้ กี โอ แปด ซี เจ็ด ซี คันซีนอกนะครับ นี่ครับ พาเบิ่ง แท็กซี่ครับ อันนี้ เก โอ แปด อี นะครับ สองสี่ศูนย์ นี่ครับข้างใน นะครับ รถสวยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ มาดูได้นะครับที่ชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางพาดชุมพล ที่อู่ช่างสุนทรนะครับ นี่ครับ คันนี้ภายในสวยมากเลยนะครับ ครับ นี่ครับ มาดูโดยรอบนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ แต่คันนี้ถามช่างสุนทรแกบอกว่าเป็นคันซีไทยนะครับ ราคานี้ไม่ทราบนะครับ สวยมากเลยนะครับ น่าจะเป็นคันซี บี เอ็กซ์ นะครับ ตัวเครื่องครับ ตัวนี้เป็น เจ โอ แปด อี นะครับ Common Rail ฮะ จะพาเดินดูรอบๆอู่นะครับ ตัวนี้โรโบคอปนะครับ ยังไม่ขึ้นนะฮะ มาดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็น เมกา เจ็ด อี นะครับ นี่ครับ เป็นแต่งเรียบๆนะครับ มีซีนอกนะครับ ดูครับ นี้ราคาน่าจะอยู่ที่แปดแสนนะครับ ก็มาดูคันนี้นะครับ กำลังขึ้นดำนะครับ โอ้คันนี้ถังน้ำมันใหญ่นะครับ ดูการเชื่อมนะครับ ก็ ถือว่าต่อสวยมากนะครับรถผมก็ต่ออู่นี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูกระบะนะครับ นะครับ เป๊กน่าจะอยู่ที่สามเมตรหกสิบนะครับกว้างสองเมตรสิบสองนะครับ สูงห้าสิบเซนนะครับ <coughs> ข้างล่าง ดูการเชื่อมนะครับ ขึ้นดำนะครับ เพื่อนซีไทย นี่ครับข้างใน อันนี้หัวเก๋งนะครับโอ้สวยมากครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เจ็ด อี คอมมันเร็วนะครับ เบาะหายครับ นี่ครับ น่าจะอยู่ที่แปดสิบห้านะครับ ก็สนใจก็ มาดูได้นะครับที่ทางบ้านอำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ขอหยุดคลิปแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามที่ช่องแทนคุณรถดำงอแงด้วยนะครับสวัสดีครับ